ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งที่นี่นะครับสิ่งหนึ่งที่พบเป็นปัญหามากที่สุดของกระทู้ก็คือการเลี้ยงหมาแมวจะถูกร้องเรียนตลอดเวลาเดี๋ยวที่นั่นก็จะแจ้งมาบอกทำไมหมาแมวรบกวนมั่งกัดคนมั่งเสียงเห่ามั่งอะไรต่างๆพวกนั้นนะเยอะเพราะฉะนั้นก็เลยทางเทศบาลก็บอกเอ๊ะเราทำให้เป็นระบบเลยได้ไหมตั้งแต่ขึ้นทะเบียนอันที่สองก็คือต้องฉีดวัคซีนป้องกัน อันที่สามควบคุมปริมาณประชากรของหมาแมวเนี่ยอย่าให้มากไปก็แค่ออกเดินสำรวจโดยให้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจอสมช่วยกันแล้วก็บอกว่าบ้านไหนที่เลี้ยงหมาแมวชนิดไหนก็พยายามจะจดให้มากที่สุดถ้ามากได้ก็พอขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วปัญหาก็คือว่าเราจะต้องควบคุม โรคพิษสุนัขบ้าก็คือต้องฉีดวัคซีนพอฉีดวัคซีนเหมือนกันเดิมที่ของกระทู้เนี่ยเราไม่จริงๆท้องถิ่นเกือบทั่วทั้งประเทศไทยเราไม่มีสัตวแพทย์ สัตวแพทย์อยู่ที่ปศุสัตว์จังหวัดเราก็ประสานงานกับทางปศุสัตว์จังหวัดเราควรจะทำยังไงทางปศุสัตว์เห็นว่าเราก็ ก็ทำงาน เข้ากรอบนะตั้งแต่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่การแล้วแบ่งสัตว์ไว้ถูกต้องคือเราก็ได้ดำเนินการไปจนกระทั่งว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็ทางปศุสัตว์เขาก็ได้พยายามที่จะยกของกระทู้เนี่ยเรียกว่าเป็นโมเดลตัวอย่าง ให้ท้องถิ่นอื่นๆแล้วสุดท้ายหลังจากนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ประกาศให้เราเป็นพื้นที่ทั้งจังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าที่ประสบผลสำเร็จได้ก็คือเราได้ดำเนินงานต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับคงไม่ใช่แค่ เทศบาลทำอะไรแล้วสำเร็จนะมันต้องมีพันธมิตรก็ต้องขอบคุณทั้งผู้เลี้ยงชาวบ้านนะ ส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นจริงๆที่เขา มีความรับผิดชอบต่อการเลี้ยงหมาแมวเขาก็ส่งเข้ามาฉีดวัคซีนมาทำหมันมาอะไรพวกนี้แล้วก็หน่วยงานที่รับทำหมันที่ปศุสัตว์จังหวัดนะครับ มูลนิธิซอยดอกแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขของเรานะครับอาสาสมัครสาธารณสุข ที่หน่วยงานที่ลืมจะไม่ได้ก็คือแม้แต่ กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีรพสตรพสตตอนนี้ไปขึ้นกับอบจ เขาก็ได้ช่วยเหลือในการให้ข่าว แล้วก็ให้ความร่วมมือดีมากเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานเหล่านี้ถ้าสมมุติไม่มีพันธมิตรที่ดีอย่างนี้ทำยังไงก็ไม่ประสบผลสำเร็จ
ทางเทศบาลมีการให้การทำหมันแมวและฉีดวัคซีน เพิ่งจะมาทำฉีดวัคซีนเมื่อครั้งที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้มาทำหมัน การบริการที่ดีมาก ก็มีการลงทะเบียน หลังจากลงทะเบียนก็ให้นั่งรอตามคิวอะไรแบบประมาณนี้ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ก็ฉีดยาสลบ แล้วก็เริ่มการทำหมัน ก็คือว่าถ้าเราไปทำที่คลินิกอะไรแบบนี้ค่าใช้จ่ายมันก็สูง ซึ่งมีนโยบายแบบนี้มันก็คือได้ลดค่าใช้จ่ายให้กับ ประชาชนอะไรแบบประมาณนี้
มันก็ดีอะเนาะที่ว่า มันก็ช่วยในในการอะแมวอะไรพวกสัตว์ที่ว่า พวกแมวที่ว่ามัน มันไม่มีเจ้าของอ่ะ ก็ดีนะ เหมือนหมาหมาที่ หมาเร่ร่อนเหมือนเหมือนแมวที่ไม่มีเจ้าของอ่ะ ก็เขาช่วยได้เยอะอยู่
เร็วนะรวดเร็วดีไม่ไม่ต้องมารอนานค่ะ ก็คือแป๊บๆก็ได้ทำเลยแล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะแค่ลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็มาแจ้งชื่อก็คือเสร็จรอทำมันประหยัดเงินแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การทำหมันดีนะมันมันสำหรับแบบ ไม่ไม่ต้องแบบเพิ่มปริมาณ เอ่อถ้าเกิดว่าเราแบบดูแลไม่ทั่วถึงอะไรแบบเนี้ยสำหรับคนที่ว่าเออเขาไม่มีกำลังแต่เขาอยากเลี้ยงมาทำหมันแล้วก็ มันช่วยได้เยอะนะคือเลี้ยงนี่คือตัวเดียวไปเลย